รถเกียร์ออโต้คันนี้ออโต้สกับพลัสมีให้ KA มีให้ค่ะ
ขายจริงแล้วนะ Mercedes-Benz C250 ค่ะรถ 17.18 เครื่อง 2,000 เกียร์ออโต้ตัวสีเทานะสำหรับคันนี้ทางเกณฑ์และมีออโต้เซฟตี้แคร์พัดให้ราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา 1,550,000 บาทค่ะ
เชิญค่ะ
1,550,000 บาท
รับไหมคะ
สนใจรับได้เปิดราคาได้
เรียนเชิญเลยค่ะ
มาสราคารับไปค่ะ ประมูลขายจริงแล้วนะ เป็นการประมูลขายจริงแล้วนะ ลูกค้าคันนี้ขายจริง ๆ แล้วนะ
อะไร
ขายจริงแล้วนะหนึ่งท่านให้ราคามาแล้วมีท่านได้ค่ะมากกว่าเชิญค่ะซื้อได้ต่อมาได้มากกว่าเชิญค่ะ1,550,000ราคาตอนนี้หากมีการแข่งขันและสู้ราคาราคาจะปรับขึ้นครั้งละ10,000 บาทเนื่องจากว่ามีราคาเปิดเกิน1 ล้านบาทนะ1,550,000ราคาทางออนไลน์มีมากกว่าสู้ราคาได้1,550,000 บาทค่ะ1,550,000 บาท1,550,000 บาทนับ 1 1,550,000 บาทนับ2 1,550,000 บาทค่ะ
F1 2
ราคาทางออนไลน์ที่ลูกค้าหมายเลข 30329 สู้ต่อ bid ต่อราคาได้ออนไลน์ที่เข้ามาใหม่สู้ได้ bid ได้กดได้นะมีมากกว่าราคานี้เชิญค่ะ1,550,000 บาทออนไลน์ 30329 1,550,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะ นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ไลน์ค่ะ 1,550,000 บาทที่ไลน์30329 30329ประมาณ1,550,000 บาทนะคะขอบคุณค่ะ